กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายอภิชาติ ศักดิเศรษฐ์ ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่รัฐบาลตั้งไว้ สองจุดห้าสองห้า ล้านล้านบาทนั้น ผมก็มีความกังวลใจเช่นเดียวกับเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ตัวเลขงบประมาณแต่ละปี ที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นนี้ มีลักษณะที่เป็นก้าวกระโดดเช่นนี้ จะเป็นภาระ ให้พี่น้องประชาชนจะต้องแบกรับมากขึ้นเรื่อยๆท่านประธานที่เคารพครับคำถามที่ต้องการคำตอบอย่างจริงจังจากการตั้งงบประมาณในครั้งนี้ก็คือ ประชาชนได้อะไร ประชาชนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากเงิน สองจุดห้าสองห้า ล้านล้านบาทนั้นหรือไม่ ซึ่งนับวันเราก็จะหาคำตอบที่ตั้งคำถามกันอย่างจริงจังนี้ได้ยากขึ้นทุกที ท่านประธานที่เคารพครับ ในงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้กระผมขออนุญาตที่จะ แสดงความคิดเห็นในสองประเด็นสำคัญ ในเรื่องแรกก็คือรัฐบาลได้ตั้ง ยุทธศาสตร์ความมั่นคงของรัฐ มีอยู่แผนงานหนึ่งก็คือ แผนงานสร้างความปรองดองสมานฉันท์และฟื้นฟูประชาธิปไตยจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท เป็นตัวเลขที่ไม่มากครับในวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีในปีนี้รัฐบาลต้องการจะเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติและฟื้นฟูประชาธิปไตย โดยรณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ปลูกฝังจิตสำนึกความรักความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมบอกกับท่านประธานด้วยความ จริงใจว่าผมไม่มั่นใจ ผมไม่มั่นใจและไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะทำได้ ไม่เชื่อมั่นว่า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทที่ วางไว้ในแผนงานนี้จะเกิดผลสำเร็จ เพราะพฤติกรรมของรัฐบาลเอง ไม่สนับสนุนการสมานฉันท์ ไม่สนับสนุนการปรองดองและไม่ต้องการฟื้นฟูประชาธิปไตยอย่างที่พูดอย่างแท้จริง ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้นอกจากสังคมไทยเราถูกทำให้แตกแยก ด้วยผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มบางพวกแล้ว เรายังถูกปล่อยปละละเลยในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกประชาธิปไตยที่ถูกต้องอย่างมาก วันนี้ใครจะแสดงออกอย่างไร ไม่มีใครว่าอะไรใครครับ วันนี้ใครจะไปละเมิดสิทธิ์เหนือคนอื่นอย่างไรไม่มีใครว่าอะไรครับ นายกก็เฉยรัฐมนตรีก็แทบจะให้ท้ายไปด้วย เราจึงเห็นภาพการแสดงออกอย่างสุดขั้ว ในสังคมไทยเกิดขึ้น มีม็อบไปกดดันองค์กรอิสระมีม็อบไปต่อต้านการทำงานของบางหน่วยงานมีม็อบไปกดดันต่อศาลสถิตยุติธรรมรวมทั้งศาลองค์กรอื่นๆที่เป็นฝ่ายตุลาการลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นโดยที่รัฐบาลไม่ได้มีความเอาจริงเอาจังในการที่จะไประงับยับยั้งหรือไปบอกไปเตือน หน่วยงานที่ได้มีหน้าที่รักษากฎหมายอย่างตำรวจก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพได้กติกาของประชาธิปไตยจึงกลายเป็นเรื่องของพวกมากลากไปใครคิดจะทำอะไรก็ได้ท่านประธานที่เคารพครับ เราเคยมีบทเรียนครั้งสำคัญและรันทดหดหู่มาแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลจากการใช้ สิทธิทางประชาธิปไตยอย่างเกินขอบเขตอย่างละเมิดกฎหมายเนี่ยเราสูญเสียงบประมาณแผ่นดินไปจำนวนมหาศาลครับ มีเหตุการณ์เผาศาลากลางสี่แห่ง เกิดขึ้นในวันเดียวกันที่จังหวัดอุดรธานีค่าเสียหาย สองร้อยสาม ล้านบาท ที่จังหวัดอุบลราชธานีเสียหาย เก้าสิบสอง ล้านบาทมุกดาหารเสียหาย แปดสิบห้า ล้านบาท ขอนแก่นเสียหายศาลากลาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทสถานีโทรทัศน์เสียหายไป สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมครับผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ รัฐบาลยังต้องตั้งงบประมาณในการก่อสร้างศาลากลางจังหวัดทั้งสี่แห่งขึ้นอยู่ อุดรธานีปีนี้ต้องใช้เงินงบประมาณไปอีก เจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้านบาทอุบลราชธานี หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่ง ล้านบาทมุกดาหาร สี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านบาทและขอนแก่น ห้าสิบแปดจุดแปด ล้านบาท รวมแล้วปีนี้ภาษีอากรของประชาชนต้องชดใช้ไปกับการใช้สิทธิ์ที่เกินขอบเขตเกินกฎหมายกำหนดนี้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทคำถามว่าการไม่เคารพกฎหมายในลักษณะเช่นนี้เราได้บทเรียนอะไรบ้างครับ ผมยังเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้าสังคมเราไม่สร้างสำนึกประชาธิปไตยที่ถูกต้องไม่เคารพสิทธิของคนอื่นไม่เคารพกฎหมายอย่างที่เป็นอยู่เช่นทุกวันนี้ เผาศาลากลางก็อาจจะเกิดขึ้นอีกสร้างเสร็จแล้วก็อาจจะเผากันใหม่ได้อีก เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องให้บทเรียนในเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนกับสังคมแต่น่าเสียดายครับการสร้างสำนึกในการใช้สิทธิ์ที่ถูกต้องให้กับสังคมผมไม่เห็นสัญญาณนี้จากรัฐบาลนอกจากรัฐบาลไม่ตระหนักกับเรื่องเหล่านี้แล้ว แถมท้ายยังมีความพยายามที่จะยกโทษ ไม่เอาความผิดกับคนเหล่านั้นด้วยการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ด้วยนี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลท่านประธานครับเรื่องที่สอง มีการจัดงบประมาณที่อาจจะนำไปสู่การใช้อำนาจโดยมิชอบเกิดขึ้นได้ งบราชการลับครับ ยังไม่มีเพื่อนสมาชิกคนไหนได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดในที่ประชุมแห่งนี้มีการตั้งงบประมาณที่เรียกว่าเงินราชการลับนั้นกระจายอยู่ในหลายหน่วยงานอยู่ในกองทัพอยู่ในกระทรวงกลาโหมอยู่ในกรมนอยู่ในหน่วยงานความมั่นคงต่างๆในหลายปีที่ผ่านมานี้งบราชการลับส่วนหนึ่งถูกโยกมารวมไว้ที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ท่านประธานที่เคารพครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งบที่โยกมาอยู่ใน ส่วนของงบประมาณสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดล้าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ กระโดดพรวดไปเป็นสี่ร้อยห้าสิบล้านบาท ท่านประธานที่เคารพครับที่น่าสังเกตก็คือว่า สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพิ่มจากยี่สิบล้านบาทเป็นหกสิบล้านบาทก้าวกระโดดไปทีเดียวสี่สิบล้านบาทคำถามก็คือว่า เอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไร จริงอยู่ครับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการใช้งบประมาณเงินราชการลับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยระบุชัด ว่าจะใช้อะไรได้บ้าง ในโอกาสไหนและใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนั้นแต่ท่านประธานครับเงินราชการลับไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับรู้ทั่วทั่วไปได้หรอกครับ มีการใช้กันในหน่วยงานเป็นไปตามภารกิจของตัวเองบอกว่าภารกิจทางด้านความมั่นคงและการป้องกันราชอาณาจักรการป้องกันปราบปรามยาเสพติดด้านการข่าวหรือภารกิจอื่นที่มีลักษณะปกปิดเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจสังคมหรือสภาพแห่งเทคโนโลยีอันนี้เป็นสิทธิ์ในการใช้เงินราชการลับโดยแท้ มีหน่วยงานหนึ่งครับที่อยากจะตั้งข้อสังเกตในที่นี้ก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้ถูกจัดงบประมาณไว้อยู่ในส่วนของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเหมือนกับหน่วยงานอื่นของกระทรวงยุติธรรมที่โยกเอางบส่วนนี้มาอยู่ในสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปีนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษจัดงบไว้สามสิบห้าล้านบาท ถามว่ามีความจำเป็นอะไรมากมาย งบกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ยครับมีงบอื่นที่ใช้ในภารกิจที่เป็นภารกิจลับเนี่ยอยู่แล้วจำนวนมากอาทิเช่น ค่าใช้จ่ายในการคุ้มครองพยานสิบห้าล้านบาทโครงการจัดตั้งแหล่งข่าวบุคคลระดับพื้นที่หกล้านบาทค่าใช้จ่ายในการเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่ายสามล้านบาทนี่มีอยู่แล้ว คำถามก็คือว่า เพิ่มอีกสามสิบห้าล้านบาทเป็นงบราชการลับเนี่ยไปเพื่ออะไร ท่านประธานครับบทบาทของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ปัจจุบันนี้ท่านก็ทราบอยู่แล้ว ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมรุนแรงมากว่ารับใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อทำลายคู่แข่งขันทางการเมืองโดยแท้ วันนี้ได้เงินส่วนนี้ไปทำอะไร ที่ผ่านมาทำทุกวิถีทางครับโดยที่ไม่คำนึงถึงหลักนิติรัฐนิติธรรมผมก็ไว้วางใจการใช้งบก้อนนี้ไม่ได้ ท่านประธานครับ ภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษป้องกันปราบปรามสืบสวนสอบสวนการดำเนินคดีพิเศษอย่างมีประสิทธิภาพด้วยความเป็นธรรมวันนี้ทำด้วยความเป็นธรรมไหมครับ ไปเที่ยวไล่สอบสวนไปเที่ยวไล่รื้อคดีไปเที่ยวไล่กลั่นแกล้งผู้คนก็อีกจำนวนมาก ท่านประธานที่เคารพผมไม่สามารถที่จะไว้วางใจให้กรมสอบสวนคดีพิเศษต้องใช้งบก้อนนี้ไปได้และเป็นเหตุให้ผมและเพื่อนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดไม่สามารถที่จะ ให้การเห็นชอบกับงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่รัฐบาลได้นำเสนอในวันนี้ได้ขอบคุณครับ